อ่านะครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้างไอ้เจ้าโลกกลมๆใหญ่ยักษ์
ใช่แล้วครับ
มาให้คนเข้าไปในตรงเออโลกยักษ์อ่ะ เออ ให้คนเข้าไปตรง ให้คนโหลด เอ็ม ซี พี อี Map Master Master เออ พอโหลดมาแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ กดเข้ารูป pickaxe เนี่ยรูปที่ขุด นี่ ไอ้พวกนี้ไม่รู้นะ ให้กดเข้าไปอันที่สามเนี่ยหนึ่งสองสามมันอยู่อันที่สามให้คนเปิดสุดเลย แล้วก็ตั้งค่าให้ที่จริงมันจะเป็นศูนย์ใช่ไหม สมมติผมจะเอาสิบอ่าผมจะเอาสิบแล้วก็จะเอาบล็อกอะไรดี
บล็อกเพชรไข่
บล็อกกระจก เออ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอาบล็อกเพชรวางเข้าไป บูมเอาเฮ้ย โอ้ ออกไม่ได้ เอาไงดี
ไข่
โอ้ my god
เอาสิบนะพี่
นี่อ่ะ อันนี้แค่สิบเท่านั้นนะ อันนี้แค่สิบนะจ๊ะ
ไข่เราเอาห้าสิบเป็นบล็อกเพชร
แค่สิบ อันนี้แค่สิบนะ
ห้าสิบเป็นบล็อกกระจกใครกินยามองเห็นก่อน้
โอ โอ้ my god อันนึงผมเพิ่มยาวมองเห็นก่อน มองเห็นตอนมืดมืดจริงไรอ่ะ อันนี้แค่ห้าสิบเท่านั้น
เอาไว้ใช้เพื่อหาคนนะในโลกใครเราเอาค่าห้าสิบดู
แล้วมันจะเราใช้บล็อกกระจกห้าสิบโอ้โอ้ผมไม่ได้วางติดกันเลย my god ใส่เข้าไปอีก นี่ โอ้ my god ใส่เข้าไปโอ้ยโอ้ยอ่ะสังงั้นทางน้อย นี่อ่ะ โอ้โห จะไป
บล็อก
ใช้บล็อกกระจก
บล็อกเพชร
กระจกเป็น
ห้าสิบ
ผมจะเพิ่มเป็นห้าสิบนะ เอาแล้วห้าสิบเอาแล้ว ถือว่าโคตรของโคตรใหญ่อะเราต้องใกล้ๆหน่อย วางบุ๊ก my god นี่แค่ห้าสิบนะ เต็มสุดร้อยนะ นี่แค่ห้าสิบเท่านั้นนะ
ให้เรา ให้เราเอาร้อยได้ไหม
โอ้ดูนี่แค่ห้าสิบนะ my god
มาจืดให้เราเอาร้อยอยู่
โอ้ร้อยเครื่องมันจะไม่แห้งเลยครับ
ไม่เห็นหรอ
โอ้โคตรนี่
ให้ไผ่ลองเอาอันบล็อกเพชรมาเป็นบล็อกเพชรเอาหนึ่งเอาห้าสิบนะ
สาม ก็เอาบล็อกรอบล็อกเพชร
ห้าสิบ
เปลี่ยนเป็นสิบก็พอ ขนาดนี้เนี่ย ถ้าเกิดร้อยนี่ได้ชิปครับ โอเคใส่เข้ามา โอ้ โลกเพชร โลกกันยักษ์
ไม่ไผ่รอยี่สิบดู
นี่เป็นโลกบอลยักษ์เลยทีเดียว
ไผ่รอยี่สิบดู ไม่ออกไปข้างนอกนะ
ไอ้เนี่ยสุดยอดครับ
ไปข้างนอก
อืม พอไปแล้ว
ข้างนอก
ผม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 จะลองเอา เออ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเก็บภาพสุดยอด นี่ ห้าสิบนะเนี่ย ลองร้อยไหม
เออ
โอเคลองร้อยสักหน่อยแต่ต้องไปตกไกลๆ มันต้องใหญ่ชัวร์ โอเคศูนย์ไป โอ้โห
แล้วก็
เครื่องมันจะ
ไปเลยครับ แหลก
กลัวละค้าง โอ้โหเมื่อกี้ค้างไปคราวเดียว เนี่ย
โอ้โหร้อยหนึ่งเหรอครับพี่
ร้อยนะครับเนี่ยร้อยนะเนี่ย ร้อยนะ ร้อยนะเนี่ยร้อยนะ
เออไม่งั้นสร้างเมืองเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อือหือ
สร้างเมืองในนี้ก็ได้นะเนี่ย
นี่ผมบินขึ้นมาสุดแล้วมันจะขึ้นไม่ได้เพราะว่าบล็อกเราเราต่อขึ้นไม่ได้อีกแล้ว ต่อสูงได้แค่ร้อยยี่สิบ แปดบล็อกเท่านั้นนะจ๊ะ โอเคลงไป โอ้ เก้าอี้เลย เนี่ยสุดยอด my god เดี๋ยวออกก่อน
ไผ่เราเอาอัน
สุดยอดมาก
ไผ่เอายี่สิบบล็อกเพชร
เนี่ยร้อยนะครับ ร้อยนะเนี่ย
เอาหนึ่งพันดู
โอเค หนึ่งพันไม่ได้เขาให้เต็มสุดร้อยเท่านั้น ห้าร้อยสี่ร้อย เพิ่มครับร้อย จัดไปร้อยร้อยสามสิบ โอ้โหเล่นไปแล้วไปแล้ว ร้อยสามสิบครับรอดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เป็นตอนเที่ยงก่อน โอเค ดูนะร้อยสามสิบนะจ๊ะ เดี๋ยวหาที่ก่อน โอเคมันต้องบิ๊กบึ้มแน่ๆคราวนี้ โอ้ไม่นะ
แหละครับ
โอเค โอ้ดีนะเครื่องผมไม่เป็นไร ร้อยสามสิบบอก ร้อยสามสิบ โอ้ใหญ่กว่าร้อย ยอดบอกมาห้าพอพอพอ โอ้ย บิ๊กเบิ้มเริ่มเทิม
เออไผ่
นี่
ไผ่เอา เอาร้อยแล้วก็เอา บล็อกระเบิด ขอทีนะ ลองจนมันมันมากเลยนะ
ระเบิดแล้วจุดแล้วก็ชิบ
ชิบหายโลก
หลุดเลยทีเดียว โอเค สำหรับวันนี้เราก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้
เดี๋ยวพัก